สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาเจอกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้แหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆในหัวข้อ ความโชคดีที่จะได้รับใน 7 วันนี้ เป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมาดูความโชคดีในเรื่องนั้นกันเนาะแต่ก็เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมนะคะเพื่อนๆ แต่แหม่มจะพยายามมอบอะค่ะ ด้วยแนวทางการอ่านไพ่ของแหม่มเนาะจะเป็นแนวทางแบบ ให้กำลังใจนะคะ แต่ยึดไปตามหน้าไพ่ไหมที่บอกกล่าวมาใช่นะ ก็ถือว่าเป็นการนำคำทำนายดีๆจะได้ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆ เหมือนเป็นการดึงดูดพลังงานดีๆเข้าหาตัวเราอะค่ะแหม่มเชื่อว่าถ้าเรารับเรื่องอะไรดีๆ มีพลังงานดีๆให้กับตัวเอง ดึงดูดแต่สิ่งที่ดี ความสุขอะค่ะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงความสมปรารถนา ก็จะ ปรากฏขึ้นนะคะกับตัวเราเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ว่าที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ตัวตนเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ และฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเนาะแล้วชื่นชอบนะคะ ในช่องของแม่หมอแหม่มช่วยฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้แหม่มหน่อยนะ ถือเป็นค่าครูให้กับแหม่มด้วยนะคะ หรือ ใครที่กดติดตามแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องของแม่หมอแหม่มด้วยแหม่มเองก็จะได้มานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนๆไปยาวๆนานๆนะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตัวตนของเพื่อนๆมาด้วยไพ่ของความมีจิตใจดีเลยนะ เด็กถือถ้วยค่ะ มาต่อด้วยคิงอัศวินถือเหรียญจิตใจดีจริงๆ ไพ่ของพระสังฆราชขึ้นนะคะ The Hierophant นะ แล้วก็2ไม้เท้า มากับ2เหรียญ เดี๋ยวขยับนิดนึง ต้องบอกก่อนนะคะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี ชอบ เขาเรียกว่าชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เป็นคนที่ดึงดูดพลังงานดีๆ หรือไพ่อาจจะสื่อสารก็ได้เนาะว่าให้เราดึงดูดพลังงานดีๆ อย่างที่แหม่มเอ่ยไว้แต่ต้นคลิปอะค่ะ ว่าการดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราอะก็จะเหมือนเป็นการหนุนนำอะค่ะนำพาให้ชีวิตของเราอะเป็นไปในทิศทางที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสมความปรารถนาด้วยเนาะ คือ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น นะคะแล้วก็เติมเต็มพลังงานบวกให้กับตัวเอง มองเขาเรียกว่ามองหาหรือว่า แสวงหาก็ได้ความสุข อาจจะ ถ้ามองเป็นเรื่องของการให้น้ำหนักนะคะเพื่อนๆจะให้น้ำหนักกับความสุขในการดำเนินชีวิตอะหรือพยายามให้ตัวเองอะมีความสุขมากกว่าเรื่องของการที่จะแบบว่ามีทรัพย์สินเงินทอง มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่ามีแล้วดีไหมก็มีก็แล้วก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าเราเองก็ต้องดำเนินชีวิตของเราอะนะคะในโลกใบนี้เงินยังเป็นปัจจัยสำคัญเนาะที่เรายังต้องแบบมีกินมีใช้มีจ่ายมีดูแลตัวเองมีดูแลคนรอบข้างหรือว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นก็อาจจะต้องใช้ทรัพย์ใช้เงิน เป็นปัจจัยนะคะในการทำตรงนั้นเพราะว่าอะไรที่แหม่มต้องอ่านอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนๆมีไพ่ของพระสังฆราชขึ้นไพ่ของพระสังฆราชคือไพ่ของคนที่แบบว่าเป็นนักบุญใจบุญ เป็นผู้ให้อย่างเงี้ย มี หลักยึดในศีลในธรรมในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ชอบเรื่องของการอยู่กับ ความถูกต้อง ความดีงามอย่างเงี้ยค่ะฮีลใจตัวเองด้วยการแบบ บางทีไปวัดนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรือว่าไปเป็นจิตอาสาไปเป็นผู้ให้เนี่ยค่ะ มีการไปปฏิบัติธรรมในวาระโอกาสที่เห็นว่าคู่ควรเหมาะสมอย่างนี้นะคะบางทีก็ลางานไปเลยก็มีการวางแผนในเรื่องของการฮีลจิตใจตัวเองบางทีแบบ ร่างกายพร้อมแล้วแต่ใจก็ต้องพร้อมด้วยแบบนี้นะแล้วก็ เป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของ ธรรม หรือหลักศาสนาของเพื่อนๆที่นับถือนะคะเป็นคนที่รักษาศีลได้ดีอาจจะมีการถือศีลในวัน เกิดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหรือในวันพระอะไรแบบนี้เนาะ บางทีสวดมนต์ภาวนาอยู่กับบ้าน ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสมีอะไรก็อาจจะอยู่กับสมาธิเนี่ยเพราะเพื่อนๆเชื่อว่าหลักทางเนี้ยเป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางที่ งดงามกับตัวเองอะนะคะ ในขณะที่ไพ่ของอัศวินถือเหรียญ มีการคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างหรือการเป็นผู้ให้ก็ได้การเดินทางการวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางไปในต่างที่ต่างถิ่น หรืออาจจะเป็นต่างแดนต่างประเทศถ้าไม่นั้นก็เป็นในโลกโซเชียลก็ได้ นะคะการทำอะไรใหม่ๆวางแผนเกี่ยวกับ ทิศทางใหม่ๆเช่นการทำ ช่องโซเชียลขึ้นมาอย่างนี้นะคะหรือว่าการพัฒนาการเติบโตไปในช่องทางนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเนาะ การเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง การเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเตือนอย่างนี้นิดหนึ่งมันมีการได้รับแหละ แต่ก็หมุนซ้ายจ่ายขวานะคะ คือรับมาก็ถ่ายออกไปนะคะแต่ถามว่ามีเงินเข้ามาในมือไหมมีนะคะ ยังมีเงินเข้ามาให้หยิบจับอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบคิดคำนึงถึงเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่าง มันก็จึงมีต้องจ่ายออกไปไง แต่ ก็ต้องบอกนะด้วยสติปัญญาของเพื่อนจะรับรู้แล้วก็ ดูออกว่าควรจะลงทุนอะไร สิ่งนี้ควรจะทำไหมเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆเป็นนักวางแผนไง จะวางแผนก่อนตัดสินใจหรืออาจจะเป็นการลงทุนใน ส่วนที่ไม่ต้องใช้ ปัจจัยใช้เงินนะคะ มากนักแต่เป็นการลงทุนด้วยการลงแรงลงความสามารถหรือลงสติปัญญาอย่างนี้ก็ได้เนาะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆทำงานอยู่ในองค์กรบริษัท ภาครัฐภาคเอกชนอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าไพ่ของพระสังฆราชอ่ะเป็นไพ่ของความเติบโตในหน้าที่การงานได้ดีนะคะแสดงถึง การได้มาในตำแหน่งหน้าที่การงานแบบยุติธรรมด้วย นะคะแบบถูกต้องหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นผู้ที่ต้องดูแลคนอื่นปกครองคนอื่นก็ปกครองได้ดีมีภาวะของการเป็นผู้นำสูงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ใน บริบทของการเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ใต้บังคับบัญชาอย่างเงี้ยผู้บังคับบัญชาก็จะ เป็นคนที่ดีหนุนนำสนับสนุนผลักดัน ไปสู่ทิศทางที่ดีด้วยนะคะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้านั่นแหละ แล้วก็ การ บางทีเพื่อนๆอาจจะคิดถึงเรื่องของการเงิน ทำอย่างไรถึงจะได้เงินมาแบบ เขาเรียกเนี่ย infinity อะเนาะมันแบบ เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเข้ามา support ตัวเองคือไม่ได้ว่าเพื่อนๆละโมบโลภมากอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเรื่องของการดูแลตัวเองอะเป็นเรื่องสำคัญ คืออยากจะดูแลตัวเองได้อะไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องหยิบยืมคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างกันเป็นผู้ให้ ประมาณนี้เพื่อนๆเลยแบบว่า พยายามหาหนทาง ที่จะก้าวไปสู่การ เติบโตในเรื่องของการเงินแต่ว่าก็มองในเรื่องของความสามารถตัวเองนะว่าจะขยับขับเคลื่อนไปอย่างไรเนาะ แล้วก็ สิ่งที่เพื่อนๆมองหา ต้องมากับความสุขด้วย ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็เดือดเนื้อร้อนใจ เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนใจเบียดเบียนกายอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาถึงจุดที่เราควรจะทำอะไรที่เรามีความสุขได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะ ความโชคดีที่จะได้รับใน7วันนี้คือเรื่องอะไร อัศวินถือดาบ 5เหรียญค่ะ คิงถือเหรียญ 9ไม้เท้า แล้วก็2ถ้วย นะคะสำหรับที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆติดขัดปัญหาเรื่องเงินนะคะอาจจะเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของการเดินทางหรือว่าการเดินทางในที่นี้อาจจะเป็นเดินทางไปทำงานหรือว่า ทำอะไรบางอย่างที่มันต้องใช้เรื่องของการเงินเข้ามา support นะคะก็เลยเกิดความกังวลหรือว่าการเงินนี้อาจจะหมดไปกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วยของเราหรือว่าคนรักคู่รักบริวารอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า มันถึงเวลาแล้วนะคะที่ สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะจบสิ้นลงก็คือ ถ้าป่วยก็หายป่วย นะคะมันอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะเราก็ยังมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่อาจจะได้รับการ support นะคะการเงินจากผู้ใหญ่ ก็ได้หรือจากตัวเราเองที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจกิจการใด แล้วประสบความสำเร็จอย่างนี้นะคะ ประสบความสำเร็จในอาชีพมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากเลยนะเพื่อนๆเนาะได้รับการ support ดีนะคะหรือเป็นไปได้ด้วยว่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาลู่ทางใหม่หนทางใหม่ การเดินออกจากที่เดิม นะคะอาจจะเป็นงานเดิมอะไรเงี้ยได้ถูกชักชวนไปทำงานที่ใหม่หรือสมัครงานที่ใหม่ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนไปเติบโตนะคะการได้รับการ support จาก คนรักคู่รักหรือกัลยาณมิตร คู่ค้าหุ้นส่วนอย่างนี้ก็ได้นะ การก้าวออกจากปัญหาความ เนี่ยความที่เป็น5เหรียญนะคะก็คือ ถ้าไม่เป็นเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องของ การไม่เข้าใจกันของคนรักคู่รัก และมันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเงี้ยก็จะกลับมาแบบงดงามต่อกันดีต่อการฟื้นฟูนะคะจิตใจของทั้งสองฝ่ายเกิดการให้อภัยกันนะคะทนุถนอมจิตใจกันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือหากกรณีที่มีใครหยิบยืมเงินไป นะคะ แล้วใจดีให้เขาไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดมองในรูปแบบ ถ้าไม่ได้เงินนั้นกลับคืนมานะคะถ้าเขาไม่ได้นำมาใช้อะไม่ได้กลับคืนมาเพื่อนๆจะได้เงินมาจากด้านอื่น สิ่งอื่นที่เข้ามา support ทำให้เกิดความมั่นคงนะคะมันมีไพ่ของการ support ขึ้นไงคะเพื่อนๆและเป็นการ support ของคนใกล้ตัวด้วย หรือคนที่เราแบบว่าให้ความเคารพให้ความนับถือกัน อย่างเงี้ยเจ้านายคนรักคู่รักพ่อ คุณพ่อ หรือว่า เป็นลักษณะถ้ายังมองเห็นนะคะจะเป็นลักษณะของผู้ชายอยู่ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่ว่ามีภาวะการเป็นผู้นำ อย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาช่วยเหลือ support สนับสนุนก็ได้นะคะเรียกว่ากลับมาฟื้นคืนดีขึ้นเดี๋ยวแหม่มขอเปิดอีก5ใบสิความโชคดีนะคะที่จะเกิดขึ้นใน7วันนี้คือเรื่องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของคนรักคู่รักสูงเหมือนกัน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือความผูกพันกันอย่างเงี้ยค่ะความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะมาดูเนาะมองเห็นความมั่นคงค่ะเพื่อนๆมีแนวโน้มเรื่องของการ support กันของคนรักคู่รัก หรือการได้เจอใครสักคนหนึ่งที่มากับเหมือนมากับโชคชะตานะคะว่าวาสนาต้องการโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน อย่างเงี้ยยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นโสดนะคะคนที่เป็นโสดจะ9เหรียญคนที่เป็นโสดมีโอกาสจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาเป็นคู่รักคนรัก ได้ศึกษาดูใจกันก็ได้ หรือเข้ามาเป็นกัลยาณมิตร เป็นคู่ค้าหุ้นส่วนเป็นมิตรต่อกันน่ะนะคะเป็นมิตรไมตรีที่งดงามต่อกันก็เป็นได้ แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Lover อ่ะมันก็เป็นไพ่สองด้านเนาะก็คือว่าบ่งบอกถึงเรื่องการได้พบเจอ คนที่ต้องตาถูกใจอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าทำไมไพ่ถึงแนะนำให้ดูกันก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงเรื่องของความแบบ ความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง เช่นตัวเลือกทางเลือก อย่างเงี้ยความถูกต้องกับความถูกใจ อันนี้คือต้องพิจารณาไงคะ หรือตัวเราเองก็ได้ที่ ต้องตัดจบอะไรบางอย่างก่อน แล้วถึงจะได้รับความชัดเจนกับความรักความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ อันนี้ถ้ามองในคู่รักคนรักนะสำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าเกิดว่า ได้จบความสัมพันธ์อะไรเดิมๆไปแล้วกับเก่าไปแล้ว จบความสัมพันธ์ในที่นี้คือเดินออกแล้วนะ move on แล้วนะ คือจบในแบบกายจบทั้งกายทั้งใจอะ อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้เปิดรับต้อนรับคนใหม่เข้ามาในชีวิตเป็นโชคนำพาวาสนาส่งมาอย่างนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยเนาะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองด้วยค่ะว่า เป็นการ พิจารณาใครคนหนึ่ง ที่เคยจบกันไปแล้วอะ แล้วเขาจะวนเวียนเข้ามาค่ะเพื่อนๆวนเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์ อันนี้ไพ่ยังไม่ได้ชี้ชัดสรุปอะนะคะว่า เพื่อนๆจะเลือกเขาไหม เพราะว่ามันอยู่ในการครุ่นคิดนะคะครุ่นคิดก่อน ว่าจะเลือกหรือเปล่า เพราะว่าในณขณะนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆกำลังเลือกที่จะใช้ชีวิตโสดอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขดี กับการสละโสดว่าจะเลือกทางใดดี อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆพิจารณาเลยนะคะมันก็มีโอกาสแนวทางว่าจะเป็นไป ในทิศทางที่ ดีถ้าเรา พิจารณา ไม่บุ่มบามตัดสินใจนะคะ ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่เป็นคู่กันแต่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันบ้างการอยู่ห่างไกลกันก็เป็นได้ทำให้คิดถึงกันอย่างนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเดินทางได้กลับมาพบเจอกันหรือว่าสื่อสารกันแบบชัดเจนขึ้น อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ต้องบอกเลยนะเพื่อนๆถ้าอยู่ในกรณีที่ ไม่แน่ใจต่อกันไม่แน่ใจในใจเราด้วยอะค่ะแล้วตัวเราอะ คิดแล้วว่า ถ้าไม่ชัดเจนคืออยากจบมีโอกาสจบนะคะมีโอกาสจบนะเพื่อนๆนะก็มีโอกาสจบไปแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็ต้องอ่านเผื่อให้กับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในชีวิตแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยเนาะ มาดูกันเรื่องความสัมพันธ์ไปแล้วสำหรับคนที่บอกว่าความสัมพันธ์ไม่ได้มุ่งเน้นไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้มากนักอยู่เป็นโสดก็มีความสุขดีแต่สิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการเงินนะคะหรือการลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยที่คิดคำนวณอยู่เนี่ย คำนึงอยู่นะคะว่าจะลงทุนอันนี้ดีไหมเนี่ยมาต่อด้วยอีก7เหรียญนะคะเพราะว่ากลัวอะไรกลัวผิดหวังกลัวลงทุนไปแล้วขาดทุนอย่างเงี้ยกลัวว่าคิดผิดพลาด ถ้าเกิดตัดสินใจดี คิดวิเคราะห์ดีอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะลงทุนไปได้นะเพื่อนๆแต่ทีนี้เขาบอกว่าอย่างไร เงินเห็นไหมนี่ก็1เหรียญนี่ก็กันออกมา1เหรียญนั่นหมายความว่าการลงทุนถ้าหากเป็นเรื่องของปัจจัยในเรื่องของทรัพย์ ให้ใช้ทรัพย์ให้น้อยที่สุดแต่ใช้ความสามารถให้มาก นะคะใช้ทักษะ ให้มาก ลงทุนกับความคิด ได้ลงทุนกับความสามารถได้แต่เรื่องเงินต้อง น้อย ต้องลงทุนแต่น้อย อย่างนี้ค่ะไม่ว่าจะลงทุนด้านใดนะให้ใช้เงินให้น้อยที่สุด เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่จะลงทุนแบบใช้เงินก้อนใหญ่ นะคะมันเหมือนกับว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปศึกษา ลู่ทางก่อนวางแผนก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด ทิศทางความเติบโตความทักษะของเราอย่างเงี้ย ความเป็นไปได้ ของความเติบโตอย่างเงี้ยค่ะคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนเนาะ แต่หากในกรณีที่เพื่อนๆมุ่งหวังเรื่องของเนี่ย ทรัพย์สินที่ดิน Wheel of Fortune นะคะมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้อง กับทรัพย์สินที่ดินมรดก อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าการ ทำธุรกิจบ้านเช่าคอนโดให้เช่า ที่ดินให้เช่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีโอกาสนะที่ จะ ได้เขาเรียกว่าได้ประสบความสำเร็จ กับทิศทางนี้ เนาะ อาจจะเป็นนายหน้าก็ได้ถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจอยู่กับนายหน้าอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ถามว่ามันมีการแข่งขันไหมมันมีนะ มันมีเรื่องของการแข่งขันหรือเรื่องของแบบ อย่างเช่นการประมูลอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องมีเทคนิค วิธีการ ที่จะได้มาในตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆมุ่งหวังเรื่องของการมีพื้นที่ที่ดิน ของตัวเองหรือการไปอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังงานที่ดีมีความสุข อย่างเงี้ยค่ะเช่นไปอยู่ในพื้นที่ใหม่โยกย้ายบ้าน อย่างเงี้ยนะคะ ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน มีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ดี อยู่ในพลังงานที่ดีอย่างนี้ค่ะอยู่ในพลังงานที่มีความสุขเนาะ หากเพื่อนๆทำงานอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรม หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความมั่นคงการแปรรูปหรือการเกษตร นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตแตกดอกออกผล นะคะและก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนธุรกิจนั้นไปสู่การมองเห็นที่มากขึ้น แต่เท่าที่มองนะคะจะเป็นผ่านโซเชียล ออนไลน์มากกว่า นะอาจจะไม่ได้มีการแบบว่าไปลงทุนแบบ เปิดหน้าร้านเพิ่มขยายสาขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีทิศทางเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่มันอยู่ที่ว่ามันต้องคิดวิเคราะห์ตรงนี้หนักหน่อย นะคะแต่ว่าในช่องทางโซเชียลอ่ะยังมองเห็นว่ามีโอกาสแบบว่าเติบโตและไปได้มันอาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆต้องบุกต้องลุยแล้วถึงจะประสบความสำเร็จนะจะไม่ใช่แบบแนวนิ่งๆอยู่กับที่ แล้วสำเร็จอะค่ะแต่มันจะเป็นการขับเคลื่อนตัวเองไปหาโอกาส อย่างเงี้ยถ้าเราขับเคลื่อนตัวเองไปหาโอกาส ก็เห็นโอกาสใน การเดินทางไปหานั้น เนาะ เรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องที่ มองว่าเป็นเรื่องดีนะคะคือการจบสิ้นอะไรบางอย่าง นะการจบสิ้นอะไรบางอย่างเพื่อต้อนรับพลังดีๆหรือสิ่งดีๆอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆแล้วสิ่งนี้จะทำให้เพื่อนๆนะคะเกิดความมั่นคงในตัวเองด้วย นะทั้งเรื่องของความมั่นคงในชีวิตในความสัมพันธ์ในการเงิน การเงินนี่เห็นเด่นนะเพื่อนๆแต่ว่าไพ่ของเหรียญนะคะมันเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงด้วยแหละอาจจะการเงินไม่ได้หวือหวาแต่ความมั่นคงดีอย่างนี้ก็ได้เช่น ว่าการประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือการได้เติบโต ในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างนี้ก็ได้ด้วยแต่ถามว่าเพื่อนๆมีคน support ไหมมองแล้วมีนะคะมีคน support มีคนที่มีทัศนคติดี วิสัยทัศน์ดีอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ support หนุนนำไปสู่การเติบโตแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนกับว่าหลักใหญ่ใจความอะค่ะคือเพื่อนๆขับเคลื่อนไปได้ด้วยตัวเองก่อนแล้วจึงจะมีคนเห็นความสามารถหรือเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุน support เราก็ได้หรือเป็นพลังใจให้กับเราคืออาจจะไม่ได้ support ด้วยการมาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นเจ้านายแต่มาเป็นในรูปแบบของ คนในครอบครัว คนรักบริวาร อย่างนี้ก็ได้ support พลังใจกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนโสดเนี่ย โสดอย่างมีความสุข โสดอย่างคนที่เป็นเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีนีนะคะ จับความมั่นคงไว้กับตัวเอง สามารถดูแลพึ่งพาตัวเองได้นะคะ พัฒนาตัวเองได้ไปอย่างงดงาม บางทีอาจจะเป็นด้วยว่าค่ะ ความเป็นโสดมันเหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรผูกมัดเรา หรือว่าความกังวลใจอะไรเนาะ เราเลยกล้าพอที่จะขยับตัวเองอะคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเนาะ มันก็เลยทำให้โอกาสการเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ แต่ว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะคิดว่าเราก็ต้องคิดเองสรุปเองอะไรเงี้ย เราอาจจะมีความกังวลตรงนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆเรามีคน support นะ ถ้าเราเดินทางเข้าไปหาเขาอะค่ะ ขอคำปรึกษาจากเขาอะก็มีโอกาสที่จะแบบว่า เติบโตไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนงานใหม่ หรือขยับเก้าอี้เลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสสู่ความมั่นคง เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ไปเจอกับคนที่ support กันนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่ว่าก็ต้องบอกเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยไพ่บอกว่าถ้าเกิดออกจากงานไปแล้วโอกาสเติบโตก้าวหน้าออกเลยอย่างเงี้ยไม่นะเพื่อนๆนะ เขาเห็นไหมเขายังต้องพิจารณาอยู่ เขาต้องวางแผนอยู่ อาจจะต้องเป็นการวางแผนว่าต้องได้ที่ใหม่ก่อนไหมต้องดูที่ใหม่ให้ดีก่อนไหมว่าสวัสดิการเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ รูปแบบการทำงานเขาเป็นอย่างไร แล้วก็ รูปองค์กรของเขามีความมั่นคงแค่ไหนอย่างเงี้ยคือเรียกว่าต้องศึกษารอบด้านก่อน นะคะอาจจะต้องอยู่กับที่เก่าก่อนได้ที่ใหม่แล้วค่อยขยับขยายอย่างนี้ก็เป็นได้หรือหากูรูคนที่ชี้แนะแนวทางให้กับเราเพื่อให้เราไปแบบว่า เขาเรียกว่าไปแบบ ไม่ใช่อารมณ์อะค่ะแต่ไปแบบ มั่นคงอะมั่นคงพร้อมไปแบบพร้อมอย่างเงี้ย นะคะก็จะดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาอ่านพลังงานให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในที่นี้มีพลังงานใดบ้างนะคะมีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุดินนะคะ ธาตุดินคือพฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะคะ ธาตุลมมาด้วยค่ะธาตุลม เมถุนตุลกุม ส่วนราศีนะคะมีราศีพฤษภ นะคะ แล้วก็ราศีเมถุน ราศีพิจิก นะคะแล้วก็ในส่วนของวัน มีวันพฤหัสเข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่านไพ่กับเพื่อนๆนะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะนำคำทำนายดีๆเนาะไปปรับใช้กับตัวเองนะคะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะเพราะแหม่มเป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมแต่เพียงแต่ว่าอะไรที่เป็นพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆอ่ะเราก็สามารถที่จะน้อมนำสิ่งนั้นนะคะเหมือนเป็นการชุบชูใจเราด้วยเป็นการแบบให้ความสุขกับตัวเราเห็นไหมเด็กถือถ้วยเนี่ยเขาพร้อมจะรับความสุขอยู่แล้วแล้วก็เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองแม้เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะคะแล้วการอ่านไพ่ในหัวข้อเนี้ย ก็ถือเป็นการแบบ สร้างพลังงานดีๆอะค่ะ ให้ เกิดขึ้นนะคะตัวแหม่มเองเนี่ยเวลาแหม่มอ่านไพ่อะเป็นพลังงานดีๆแหม่มก็ดึงดูดพลังงานดีๆเข้าหาตัวเองเหมือนกันนะก็ถือเป็นเรื่องที่แบบงดงามอะค่ะเราก็ดึงดูดเข้าหาตัวเราได้แต่ในขณะเดียวกันเราเองนะคะก็ต้อง กระตือรือร้นนะคะขวนขวายหาหนทางให้กับตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจนะคะแต่แหม่มเชื่อว่าเพื่อนๆน่ะ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะก็อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆจนจบคลิปแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะช่วยกด Subscribe ให้กับช่องแม่หมอแหม่มนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับแหม่มด้วยเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันนะเป็นการรับพลังงานดีๆด้วยค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ